สวัสดีครับพบกับผมเซลปอนออนซอนคูโบต้าอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้อยู่ในช่วงเซลปอนด์อัพเดทโปร อย่าเพิ่งซื้อรถ ถ้ายังไม่รู้โปรตอนนี้ครับก็เป็นเดือนมิถุนายน หกสิบสามนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับคุณผู้ชม
ขอบคุณครับสำหรับใจที่มีให้กันมานานขอบคุณครับความผูกพันที่มี
สำหรับเดือนที่แล้วที่ผ่านมานะครับที่มีโปรโมชั่นเรื่องของ สามสิบสอง แรงหรือ สี่สิบ แรงก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากเกิดปรากฏการณ์ครับคุณผู้ชมครับสามสิบสอง แรง สี่สิบ แรงโอ้โหขาดตลาดกันเลยทีเดียวลูกค้าท่านใดนะรอรับรถแล้วก็ยังไม่ได้รับรถก็เดี๋ยวจะทยอยให้ได้รับรถกันทุกๆคนเลยครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับกับปรากฏการณ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะเพราะเนื่องจากฟรีดาวน์ด้วยนะครับแล้วก็สามารถยืดระยะเวลาผ่อนสูงสุดได้ถึง
Okay.
แปด ปี เนื่องจากกระแสตอบรับที่ดีมากๆของเดือนที่แล้วไฮไลท์ของเดือนนี้ครับก็ยังอยู่ที่ สามสิบสอง แรงครับคุณผู้ชมครับก็ยังฟรีดาวน์อยู่นะครับสำหรับคนที่พลาดโอกาสหรือไม่ทันของเดือนที่แล้วก็เตรียมจับจองกันได้เลยนะครับอุปกรณ์สามชิ้นเหมือนเดิมครับตัวรถบวกใบมีดด้านหน้าบวกพานหลังแล้วก็บวกตัวปั่นโรตารี่ด้วยแปดปีนี้ค่างวดใหญ่อยู่ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทครับคุณผู้ชมนะมีงวดย่อยเดือนละ สองพัน ส่วนใน สี่สิบ แรงนะครับก็รับรถไม่แพงครับก็อยู่ประมาณที่ ห้าพัน บาทสองรุ่นนี้สามารถยืดระยะเวลาผ่อนได้ถึงแปดปีครับคุณผู้ชม
ซึ่งก็น่าจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับโปรผ่อนหนักให้เป็นเบาตรงนี้ที่สามารถผ่อนได้ถึง แปด ปีครับ แล้วก็ส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ สอง รุ่นนี้นะครับ สามสิบสอง แรงกับ สี่สิบ แรง ซึ่งมูลค่ารวมก็ประมาณ สองหมื่น บาทเลยทีเดียวถ้าคิดรวมแล้วนะครับ
ส่วนรุ่นอื่นๆครับห้าสิบแรงถ้าใครอยากได้ใหญ่ขึ้นมารับรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทได้เหมือนกันครับหรือถ้าอยากจะฟรีดาวน์ก็ลองติดต่อเข้ามาน่าจะได้ถ้าไม่เอาของแถมเยอะอย่างที่บอกครับก็น่าจะพอหยิบยื่นให้กันได้เหมือนกันครับสำหรับห้าสิบแรงปกติแล้วห้าสิบแรงนี้จะผ่อนได้อยู่ที่หกปีนะครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ครับยังไม่เคยมีรถไถคูโบต้านะครับก็ใช้โปรรถไถนาเดินตามช่วยนะครับตรงนี้เป็นการสนับสนุนให้เปลี่ยนจากการใช้รถไถนาเดินตามมาเป็นรถไถนานั่งขับนะครับก็จะมีโปรพิเศษสนับสนุนให้ผ่อนระยะเวลาได้ถึง
Okay.
เจ็ด ปีด้วยกันครับคุณผู้ชมครับก็ลองพิจารณาดูส่วนรุ่น M โปรโมชั่นก็ยังคล้ายๆเดิมครับของเดือนที่แล้วเลยรับรถจริงๆได้ไม่ถึงแสนนะครับก็อยู่ประมาณ สี่ ห้า หกหมื่น เจ็ดหมื่น เริ่มต้นได้ประมาณนี้ครับแต่ถ้าเราดาวสูงกว่านี้ค่างวดก็จะถูกลงได้นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือของรถแทรกเตอร์ผ่านไปครับส่วนของรถเกี่ยวก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆยิ่งเป็น
Okay.
DC เก้าสิบสาม ก็ยังมีโปรโมชั่นช่วยเหลือเงินดาวก็เป็นแสนเลยทีเดียวส่วนเจ็ดสิบแรงนะครับรถเกี่ยวรุ่นอุ้มหรือว่าหนึ่งร้อยห้าแรงก็ยังมีโปรโมชั่นช่วยเหลือเงินดาวอีก support อีกมากมายครับก็ลองติดต่อเข้ามาได้ครับข่าวดีสำหรับพี่ๆน้องๆเกษตรกรที่สามารถรวมกลุ่มกันได้ครับคุณผู้ชมครับมีนะครับเรื่องของโครงการนาแปลงใหญ่ที่จะเสนอราคาตรงนี้นะครับอยากทำเสนอเรื่องรถเกี่ยวนวดข้าวหรือว่ารถไถทางรัฐบาลครับสนับสนุนตรงนี้รวมกลุ่มกันมาแล้วก็ติดต่อสอบถามราคาอะไรได้นะครับกับเซลปอนได้เหมือนกันนะลองติดต่อเข้ามาเนาะกับโครงการของทางรัฐบาลตรงนี้นะครับกับนาแปลงใหญ่
Okay.
นะครับผมก็ยินดีรับใช้ให้บริการทุกๆคนครับ อันนี้ในพูดถึงเรื่องของรถใหม่นะครับ แต่เรามีทั้งรถมือ สอง ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถมือแรกหรือมือ สอง ก็ติดต่อมาที่เซลปอนออนซอนคูโบต้าได้นะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ถ้าชอบแบบนี้ในการอัปเดตโปรทุกเดือนในแต่ละเดือนอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาอัปเดตลงมานะครับจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมบ๊ายบายเย้ เป็นอย่างไรบ้างครับ ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอสนุกๆอย่างนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe ไปเลย ตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้นะครับผมติดตามไว้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ กระดิ่งนี่สำคัญมากเลยครับเพื่อนๆครับในการที่เราจะได้เจอกันตรงนี้ครับเพราะไม่รู้ว่าเราจะออกคลิปใหม่ตอนไหนนะครับนี่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยจะได้เป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงมาครับคุณผู้ชมครับกดเลยนะกดเลยนะกดหรือยังกดหรือยัง กดยังอ่ากดเลยนะ โอเคดีมากๆแล้วก็ดู Facebook นะก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เลยนะครับนี่เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ มีคลิปดีๆแล้วเจอกันเลย บ๊ายบาย